ท่าที่ 3 วางแบบนี้ ท่าที่ 3 นะคะ ใช้นิ้วนะคะใช้นิ้ว 3 นิ้วนี้ หมุนกลมๆ 1 2 3 4 และ 5 1 2 3 4 และ 5 1 2 3 4 และ 5 อ่ะ อันนี้คือ 1 รอบ หมุนแบบนี้นะเนี่ยค่ะ หมุนแบบนี้นะ อ่ะ 1 2 3 4 และ 5 ระหว่างกลางนิ้วหัวแม่มือและนิ้วชี้ หมุนกลมๆ 5 ครั้ง 1 2 3 4 และ 5 แล้วก็ดึงลงมาตรงกลาง 1 2 3 4 และ 5 ขยับลงมาข้างล่าง 1 2 3 4 และ 5 ทำแค่ 2 รอบ จบ รอบที่ 1 ผ่านไปแล้ว รอบที่ 2 จบ แล้วมาสำรวจใบหน้า